คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 4 มิถุนายน การปกป้อง มัทธิวบทที่ 18 ข้อ 10 จงระวังให้ดี อย่าดูหมิ่นผู้เล็กน้อยเหล่านี้สักคนหนึ่ง เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่า ทูตสวรรค์ของพวกเขาคอยเฝ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์เสมอ อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท มัทธิวบทที่ 18 ข้อ 10 ถึง 11
เรามีทูตสวรรค์ที่รับหน้าที่มาเพื่อเรา จากพระธรรมฮีบรูบทที่ 1 ข้อ 14 ที่กล่าวว่า ทูตสวรรค์ทั้งปวงเป็นเพียงวิญญาณที่รับใช้พระเจ้า ที่ทรงส่งไปปรนนิบัติบรรดาคนที่จะได้รับความรอดไม่ใช่หรือ จากพระคัมภีร์ข้อนี้ได้เปิดเผยให้เราเห็นต่อไปว่า วัตถุประสงค์ของทูตสวรรค์คือ เพื่อช่วยเหลือเราหรือในนามของเรา ในพระธรรมสดุดีบทที่ 91 ได้บอกเราเกี่ยวกับพันธกิจของทูตสวรรค์ที่มีต่อคนของพระเจ้า หลายคนที่ได้ทราบถึงความจริงนี้ ก็มีการกล่าวเกินความจริงในสิ่งที่พระคัมภีร์พูด ไปจนถึงการที่เราควรพูดกับทูตสวรรค์ แล้วทูตสวรรค์จะเชื่อฟังคำสั่งของเรา ไม่มีการสอนให้ทำแบบนี้ในพระคัมภีร์ และไม่มีตัวอย่างใดปรากฏ หน้าที่การปกป้องของทูตสวรรค์หลายประการ ถูกอธิบายไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่ 91 คือการระแวดระวังป้องกัน และแน่นอนว่าเราไม่สามารถเป็นผู้สั่งกิจการเหล่านี้ได้ ทูตสวรรค์ถูกส่งออกไป ตามที่ข้อพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ โดยการมองหาพระพักตร์ของพระบิดา พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ควบคุมทูตสวรรค์เพื่อเรา อย่างไรก็ตาม เราก็มีบทบาทด้วย จากในพระธรรมสดุดีบทที่ 91 ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด จะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ และในข้อที่ 2 สอนเราให้ทูลพระยาเวห์ว่า ที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ ความเชื่อของเราในพระเจ้า กับความสัตย์ซื่อของพระองค์ต่อเราที่จะทรงใช้ทูตสวรรค์เพื่อเรา ถ้าสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว การจัดสรรของพระองค์จะมีให้กับทุกคนเท่าๆกัน เพราะพระเมตตาและพระคุณของพระองค์ อย่างไรก็ดี เราต้องรับพระคุณของพระเจ้าโดยความเชื่อ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อ 8 ในขณะที่คุณแสวงหาพระเจ้า ให้รับรู้ถึงพระวิญญาณของพระเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเรา และประกาศความเชื่อของคุณในพื้นที่นี้ พระองค์จะส่งทูตสวรรค์ของพระองค์ไปข้างหน้าในนามของคุณ
พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและป้อมปราการของเรา เมื่อเราอาศัยอยู่ในที่กำบังของพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับการปกป้องของพระเจ้าในชีวิตของลูก ขอให้ลูกดำเนินชีวิตกับพระเจ้าด้วยความเชื่อและมั่นใจในทุกวัน ลูกไม่ต้องกลัวสิ่งใด เพราะพระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์คอยดูแล และปกป้องชีวิตของลูก ครอบครัวของลูก บริวารของลูก และทรัพย์สิ่งของทั้งสิ้นของลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน